สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชวนชมครับ แล้วก็แน่นอนครับ โอ้โห หลายๆคนอาจจะบ่นว่า เอ๊ะทำไมเนี่ยนนท์ถึงใส่เสื้อติดต่อกัน สามสี่ ตอนแล้วนะครับ จะบอกว่าไม่ใช่ครับ ความจริงแล้วก็ใช่นี่แหละ แต่ว่าทริปทริปหนึ่งเนี่ยนนท์อยากจะพาแบบว่าเพื่อนๆนะครับ แฟนๆรายการชาวชวนชมเนี่ยไปเที่ยวให้มันแบบว่าทั่วแล้วก็ถึงแก่นเลยทีเดียวนะครับ อย่างตอนที่แล้วโน้นเนี่ยนะครับ เราก็พาไปที่เกี่ยวกับเรื่องราวของงานสถาปนิกใช่ป่ะครับ อันนั้นเนี่ยก็สตาร์ทอยู่ที่ประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ หลังจากนั้นงานที่สองเนี่ยก็อยู่ที่ หกโมง งานที่สามครับ อันนี้เนี่ยสามทุ่มครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่าเรื่องราวของการเที่ยวเนี่ยจำเป็นไหมว่าจะต้องไปเที่ยวผับอย่างเดียวเที่ยวบาร์อย่างเดียวหรือว่าดื่มเครื่องดาวอ่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเดียวไม่จำเป็นครับ อีกหนึ่งสถานที่สุดฮิตในวันนี้ครับ นั่นก็คือ Chocolate Ville นะครับ ต้องบอกว่าติดหนึ่งในห้าก็ว่าได้ถ้าหากว่าเกิดการสัมภาษณ์วัยรุ่นก็ดีนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องราวของครอบครัวต่างๆก็ดีนะครับ Chocolate Ville ครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับที่ทุกคนจะต้องมาครับ เพราะอะไรวัดจากอะไร Instagram ก็ดีครับ หรือว่าอาจจะเป็น Facebook ก็ดี ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับน่าจะเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าที่นี่ดีที่นี่เจ๋งจริง จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูไฮไลท์กันเลยดีกว่าครับ เป็นไงล่ะครับ อย่างที่บอกครับสโลแกนของรายการของเราเนี่ยนะครับ ทั้งชวนทั้งชม ทั้งชิม ทั้งช็อปนะครับ เห็นไหมชอช้างหมดเลยครับ ฉะนั้นแล้ววันนี้เต็มอิ่มแน่นอนครับ หนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้ไปครับ รับรองว่าคุณเนี่ยนะครับจะมีความสุขกับบรรยากาศของ Chocolate Ville ครับ และก็อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่จะมีความสุขนั่นก็คือรสชาติของอาหารในวันนี้นะครับ จะเป็นยังไงนั้นเอาเป็นว่าตามมาเลยดีกว่าครับ เป็นไงกันบ้างครับกับบรรยากาศในบริเวณรอบๆ Chocolate Ville นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยเจ๋งสุดยอดมากๆเลยนะครับสิ่งที่เราเห็นเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยก็ที่นี่เนี่ยนะครับครอบครัวเขาก็จะมาอ่าเดินเล่นกันทานอาหารการถ่ายรูปกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยเรื่องราวของคู่รักแหมสวีทหวานแหววกันจนแบบว่าเออเขาเรียกว่าน้ำตาลเต็ม Chocolate Ville ไปเลยนะครับแต่ที่สำคัญแล้วสำหรับใครที่เดินไปรอบๆนะครับทัวร์บรรยากาศกันไปถ่ายรูปกันไปอาจจะหิวใช่ไหมครับ ที่นี่ครับมีอาหารที่แบบต้องบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะครับจะเป็นชาติไหนนั้นนะครับหรือว่าจะอะไรยังไงจะเด็ดขนาดไหนหน้าตามันจะสุดยอดไหมตามนนท์มาเลยดีกว่าครับ ก็หลังจากที่นนท์นะครับพาแฟนๆรายการชวนชมนะครับไปดูบรรยากาศรอบๆแล้วนะครับโซนต่างๆเนี่ยนะครับก็แน่นอนละหลายๆคนก็ชื่นชอบในเรื่องของบรรยากาศชอบถ่ายรูปก็ดีหรือชอบคล้ายๆว่าบางทีเนี่ยบางคนบอกว่าไม่เคยไปแบบเมืองนอกเมืองนานะครับแต่มาเห็นที่นี่เนี่ยทำไมมันถ่ายแล้วคล้ายๆคลับคล้ายคลับคลากับเมืองนอกเมืองนาไงไม่รู้ แต่นอกเหนือจากเรื่องของสถานที่ครับอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่นนท์อยากจะนำเสนอมากเพราะว่าคนที่มาที่นี่เนี่ยแน่นอนละต้องติดใจเรื่องราวของรสชาติของอาหาร อาหารที่นี่ต้องบอกก่อนเลยครับว่านนท์เคยมาครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อนข้างที่จะหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยแล้วก็อาหารเทศนะครับ คนที่ดูแลในวันนี้ครับต้องบอกว่านั่งอยู่กับนนท์แล้ว สวัสดีครับพี่จูมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นะครับพี่จูมเนี่ยนะครับดูแลเกี่ยวเรื่องราวของอาหาร
ครับ
นะครับ นอกเหนือจากนั้นล่ะครับพี่รับผิดชอบในด้านไหนบ้างเอ่ย
ก็คือดูแลเรื่องคุณภาพ รสชาติอาหาร
ครับ
นะครับ แล้วก็คิดเมนูใหม่ๆ อาจจะมาเสนอ special menu หรือว่าอะไรเงี้ยก็ทำคอยดูเรื่อยๆ
ครับ
พัฒนาไปเรื่อยๆ มีติชมมาเรื่อยๆ
คอนเซปต์หลักของเราอะครับในการคิดเมนูอย่างเงี้ยหรือว่าการอ่าวางเมนูอาหารเนี่ยครับตอนแรกเลยเนี่ยพี่มองยังไงบ้าง
คือเราพยายามให้อาหารออกมาหลากหลาย มีหลายๆแนว
ครับ
ทั้งไทย จีน ฝรั่ง เม็กซิกัน อะไรเงี้ย คือผสมกัน เราอยากให้มันทานง่าย คือไม่ใช่เป็นร้านอาหารเหมือน fine dining คือเหมือนไม่ต้องหรูหรา
ครับ
แต่คือทุกคนเห็น อ๋อ คืออาหารที่เราอาจจะคุ้นเคย หรืออาจจะพลิกแพลงนิดนึง
อา
ให้มันเหมือนแบบมีมิติแบบดูสวยงามจัดจานอะไรแบบนี้
ครับ
ครับ เราก็จะไปเน้นเรื่องนั้นมากกว่า
ส่วนเมนูใหม่ล่ะพี่อันนี้เนี่ยคือเมนูใหม่เนี่ยเราเราแบบเราคิดเองหรือว่าอาจจะมีแบบเหมือนลูกค้าแนะนำมา
ก็อาจจะได้แรงบันดาลใจ อาจจะมีแรงบันดาลใจด้วย แล้วก็คิดเอง แล้วก็ลองดู ลองสักนิดแต่ลองมาทำ
ครับ
เราลองคิด เอ๊ะ เอาอันนี้มาผสมไอ้นั่น มันน่าจะโอเคไหม ทานง่ายไหมแล้วก็เออทุกคนน่าจะโอเคหรือว่ามันดูยากไหมก็ลองมาดูแล้วก็ให้ชิมกันมีแบบโจทย์ให้ลองให้เชฟแต่ละคนได้อย่างนี้ครับ
ครับ อันนี้พี่พี่จบเกี่ยวด้านอาหารมาเปล่าที่แบบ
ก็จบจบมา
จบด้านอาหารด้วยครับโอ้โฮตรงนี้แหละครับก็เลยมาดูแลเกี่ยวกับสูตรอาหารเกี่ยวกับเรื่องของอาหารต่างๆในร้าน
จบมาด้วย <chuckles> ครับ ใช่ใช่ครับ
เมนูหลักๆแล้วที่แบบว่า ทุกคนมาที่นี่ต้องสั่ง
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นซี่โครงหมู
อืม
ซอสบาร์บีคิวอันนี้ก็จะดังมากแล้วก็มีอย่างพวกเมี่ยง
ครับ อันนี้เป็นเป็นอาหารของต่างประเทศเปล่าถ้าอย่างงี้เป็นแบบนอกเปล่า
ซี่โครงหมูอ่าก็เป็นแนวแนวอเมริกัน
เยอะอ๋อ
คือเหมือนเป็นซอสบาร์บีคิวซี่โครงหมู
อา
spare rib เงี้ย
ครับ
ครับทุกคนก็จะชอบทานเพราะว่ารสชาติมันจะแบบมีกลิ่นหอมลมควันเงี้ยแล้วก็นุ่มๆแล้วก็เอาไปย่างไฟให้มันกลิ่นมันหอมฉุนก็ชอบกันหวานๆเผ็ดๆ
อา ส่วนอาหารไทยอะครับ
อาหารไทยนี่
คนจะชอบสั่งอะไรเป็นพิเศษ
อาหารไทยก็จะชอบสั่งปลากระพงทอดน้ำปลาหรือว่าพวก
อืมเอออันนี้ผมเคยกิน
เมี่ยงหอยแครงหมี่ม้วนเงี้ย
อ่า อันนี้ยัง
อันนี้พวกเป็นแบบคล้ายๆหอยแครงเงี้ยครับอ่านี่หรือว่าจะเป็นออส่วนเอ้ยนี่อาหารจีนละไม่ใช่ละ
ครับ อา
อาหารไทยก็จะพวกข้าวพวกอะไรก็จะมีมัสมั่นก็จะมีเงี้ยพวกแกงเขียวหวานผัดชาปูผัดชาอะไรก็จะมีหลายแบบก็รสชาติจัดจ้านเงี้ยครับ
ครับ ไอสถานที่กับอาหารนี่พี่พี่แบบมีการ mix and match ให้แบบมันเข้ากันยังไงบ้าง
ก็จะเป็นแนวอาหารฝรั่ง
ครับ
อาหารแนวฝรั่งอาหาร ตะวันตกเงี้ยก็จะเป็นพวก
ครับ
หลายๆอย่างก็น่าจะเข้ากับบรรยากาศที่นี่มากกว่าอาหารไทยแต่คือเราก็รวมๆกันให้มันเข้ากันใช่
อา มีอาหารไทยมีอาหารจีนด้วยแล้วอาหารจีนล่ะพี่พูดถึงอาหารจีนแล้วอะไรที่เขาสั่งบ่อยออส่วนไหมที่พี่พูดออกมาหรือเปล่า
ให้มันหลากหลาย อาหารจีน อ้อส่วนอ้อส่วนก็ด้วย อ้อส่วนนี่ก็เป็นที่นิยมเหมือนกันหรือจะเป็นพวกข้าวผัดปูพวกอย่างนั้นพวกอาหารจานใหญ่ๆที่ทานกันได้หลายๆคนแชร์กันหรือพวก
ครับ
อ่าปลาปลาพงนึ่งเต้าซี่อย่างเงี้ยหรือ
ครับ
หลายๆอย่างเงี้ยครับครับ
แล้วต้องถามนิดหนึ่งพี่ ดูแลเรื่องร้านอาหารเนี่ยต่างๆเนี่ยดูแลยากไหมเพราะว่าได้ข่าวว่ามีหลายสาขามีการอันนี้เนี่ยคือมีทั้ง Root มีทั้งอะไรนะ Why I Love You แล้วก็
Why I love you ครับ
I Love You สองถูกต้องเปล่า
ครับใช่ใช่
นะครับอันนี้เนี่ยคือพี่ต้องต้องต้อง
ก็ต้องดูแลเพราะว่าครัวกลาง
ครับ
ก็คือครัวที่เตรียมอาหารทุกอย่างจะเป็นครัวเดียว
อะฮะก็คือสูตรเดียวกันหมดเลย
ใช่แล้วก็ส่งออกไปตามสาขาเช็คคุณภาพพยายามให้คุณภาพไม่แบบแตกต่างกันมาก
ครับ เออมีปัญหาอะไรบ้างว่าแบบเหมือนแบบลูกค้ามานั่งทานในร้านจนแบบ
ครับ ก็มีนะมีอาจจะมีบอกว่าเอ๊ะรสชาติไม่เหมือนไปทานที่นู่นรสชาติไม่แต่จริงมาจากที่เดียวกันแต่คือเหมือนเป็นความรู้สึกไปเองหรือว่าหน้างานบางอย่างที่เราที่เราทำใช่
ประหลาดๆอา บรรยากาศหรืออะไรอย่างงี้ฟีล
feel ด้วยแล้วก็
อา
บางทีหน้างานเนี้ย คนทำเนี่ยเราพยายามคุมให้มันรสชาติใกล้เคียงกันที่สุดอาจจะมีผิดพลาดอาจจะมีแตกต่างกันบ้างเราก็ต้องมาดูอีกทีแล้วก็มีเกิดขึ้นได้เงี้ยครับ
ส่วนเรื่องของหวานล่ะครับพวกแบบพวกอาหารคาวแล้วแน่นอนล่ะหวานมันต้องมาล่ะ
ครับ
มีอะไรแนะนำบ้างครับที่นี่
ของหวานที่นี่มีหลายตัวนะคือเราพยายามเน้นให้มันเหมือนเป็นแนวแบบมีส่วนผสมของช็อกโกแลตนิดนึงเพราะชื่อร้านด้วยใช่จริงก็คือพวกแบบช็อกโกแลตเค้กช็อกโกแลต
อ่าเพราะว่าตามชื่อ
fudge
อันนี้เป็นพวกพวกจำพวกแบบเค้กพวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับส่วนเครื่องดื่มรู้สึกว่าคนจะนิยมสั่งช็อกโกแลตปั่นหรืออะไรสักอย่างใช่ไหมที่แบบ
มูสเนี่ย ลาวา ใช่ใช่ก็มี ใช่เอาเป็นโกโก้ปั่นอย่างนี้แล้วก็มีเป็นอาใช่แล้วก็มีเป็นแบบเป็นไซรัปช็อกโกแลตไซรัปเงี้ยรอบๆมันก็สวยดี
อ๋อโอโอเค ครับ อันนี้เราคิดเองไหมหรือว่าหรือว่าก็เป็นทั่วไปเลย
คือมันมัน มันค่อนข้างทั่วไปแต่คือเราพยายามทำให้มันดูเหมือนแบบมีลูกเล่นนิดนึงให้มันมีแบบ อ่าไซรัปเงี้ยรอบๆเงี้ยอ่าฮะ
ครับ คิดว่าจุดเด่นของอาหารที่ร้านเป็นไงบ้างพี่พยายามคุมโทนยังไงบ้างอันนี้คอนเซปต์
พยายามให้มันเข้าถึงคนทุกเพศทุกวัย
ครับ
ทุกระดับ คือไม่หรูเกินไปไม่ดูแบบเห็นแล้วแบบจะกินยังไงดูแบบแต่งจาน
อ่า
คือพยายามแล้วก็ปริมาณพอเหมาะแล้วก็รสชาติโอเคสีสันไม่ฉูดฉาดนี่ครับคือพยายามให้มันเข้าถึงทุกคนจับจับกลุ่มเป้าหมายหลักก็คือ
ครับ อ่า
ให้ได้กว้างๆอย่างเงี้ยครับ
คือราคาก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าแฟนๆรายการคือปกติมากแล้วต้องบอกว่าบางทีเนี่ยคือคนที่ผ่านไปผ่านมาหรือได้เคยได้ยินแค่
อืม
Chocolate Ville จะมองว่าอาหารมันต้องเป็นแบบอาหารฝรั่ง
อืมใช่
อาหารอเมริกันอย่างเดียวแต่จะบอกว่ามันมันมีหลากหลายอย่างที่พี่จูมบอกไป
ใช่ ครับ
อ่าส่วนในเรื่องของอ่ะนี่อย่างที่ข้างหน้านี้เป็นเมนูที่ คนต้องสั่งเลยหรือเปล่าหรือว่าอยากแนะนำอะไรยังไงบ้างพี่
ใช่ใช่ใช่ ก็เนี่ยครับอย่างที่บอกหลักๆอย่างนี้สามตัว
จะบอกขอขอกลืนน้ำลายหน่อยนะ
ครับ
เอาเลยพี่มีอะไรบ้าง
ได้เลย ก็เริ่มอย่างนี้ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้คือ
อันนี้ อันนี้เป็น
อันนี้คือแซลมอนแซบครับ
ครับ
แซลมอนแซบคือปกติเราจะราดซอสอันนี้เราแยกซอสมาให้ดูว่าอ่าเนื้อปลาปลาแซลมอนนะครับฉ่ำๆสดๆเป็นแนวปลาแซลมอนจากนอร์เวย์เนี่ยครับแล้วก็มาราดซอสซอสซีฟู้ดสูตรของทางร้านเลย
อ่า อ่า อืมอืม ครับ
ครับก็คือราดลงไปแล้วก็ทานอย่างเงี้ยครับ เป็นจานเรียกน้ำย่อย
อ่า
ดีมากจานนี้ฮะ
ออเดิร์ฟก่อนงี้
ออเดิร์ฟใช่ตัวนี้พอถัดมาตัวนี้คือตัวที่แทบทุกโต๊ะต้องสั่งก็คือซี่โครงหมู
ครับ
ซอสบาร์บีคิวสูตรดั้งเดิม
อันนี้ต้องเครื่องดื่มอะไรไหมพี่แนะนำไหมว่าเครื่องดื่มเป็นประเภทไหนอะไรยังไง
เครื่องดื่มอ๋อนี่ทานกับอะไรก็ได้แต่ส่วนใหญ่เขาจะทานกับเบียร์หรือทานกับพวกเครื่องดื่มอานิดนึงมีแอลกอฮอล์นิดนึงเนี่ยครับก็คือว่าอันนี้
ทั่วไป อืม อ่าฮะอ่าฮะ
กินแล้วเพลินกินได้เรื่อยๆไม่ต้องไปกินกับข้าวเงี้ยกินทาน
ครับ ครับครับ
นุ่มๆ
อ่า
หอมเนี่ยครับทุกคนจะชอบ มันนิยมมาก ส่วนตัวนี้
ส่วนอีกหนึ่งอย่าง
ตัวนี้คือพิซซ่า สามชีส
เพราะอะไรต้องสามชีสพี่
คือคนรักชีสเอออันนี้คือเป็นพิซซ่าที่รวมชีสสามอย่างก็คือเชดดาร์มอสซาเรลล่าแล้วก็พาเมซาน
อ่าฮะ อ่า
คือชีสหลักๆที่คนนิยมทานกัน
ครับ
แล้วตัวนี้คือเอามารวมกันมันก็จะได้ความหอม ความอะไรทุกอย่างรวมกันความมันคนรักชีสจะชอบสั่งกัน
ครับ แล้วก็มีเนื้อสัตว์อะไรไหมพี่หรือว่าหรือว่านอกเหนือจากนั้นอ๋ออันนี้ก็คือพวกที่ทานมังสวิรัติสามารถทานได้นะครับเพราะจำได้เพราะเคยเคยสั่งอันนี้อยู่
อันนี้ไม่มีครับอันนี้ไม่มีครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
นะครับก็นี่คือหลักๆมีสามเมนูนะครับที่ที่เอ่อทางร้านเนี่ยแนะนำแล้วก็คนที่มาเนี่ยนิยมสั่งกันนะครับ สอนผมกินอาหารนี่ที่วางอยู่บนโต๊ะเลยแล้วกันว่าอะไรยังไงควรจะกินอะไรใดๆ
ได้ครับ
นะครับมาลองชิมกันเลยดีกว่า
จานนี้ง่ายๆเลยจานนี้เราก็ตักเลยเนาะ
นะจานนี้ใช่ป่ะพี่อันนี้เป็นพิซซ่าสามชีสนะครับ
ใช่ครับตัด สามชีสครับ ยังหนืดๆอยู่
นี่
แป๊บนึง โอเคนะครับตามชีสครับ
นี่ จำเป็นต้องกินกับซอสป่ะพี่อันนี้
อันนี้ทานเปล่าๆก็ได้เพราะว่ารสชาติมันค่อนข้าง
พี่ทานด้วยกันก็ได้นะครับมันจะได้ไม่เขิน
<laughs> ไม่เขินไม่เขินครับครับ
เออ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 นี่ครับ ก็จะเป็นชีสรวม
ชีสครับ
คือมังสวิรัติกินได้เนาะครับเนาะ
ได้ครับได้ได้ อาจจะมีชีสนิดนึงนะครับ ครับ
อืมอร่อยพี่กลมกล่อมนะพี่เนาะ
อืม
ครับคนชอบชีสแนะนำอันนี้
ครับ
แล้วก็ไม่ คือพิซซ่าเนี่ยเคยได้ยินว่าคนส่วนใหญ่บางบางทีเนี่ยที่ไม่ชอบทานพิซซ่าเพราะว่า เครื่องเครื่องต่างๆหรือว่าพวกแบบ
เยอะเกิน
ความหนาของแป้งแต่ที่นี่จะบอกว่า ความหนาไม่ได้หนาไม่ได้หนาถ้าแทบจะไม่ได้หนาเลยสำหรับคนที่ชอบแป้งบางแนะนำ
ครับ
นี่
ใช่
ต้องทานกับซอสอะไรป่ะพี่อันนี้
คืออันนี้
ถ้าถือว่าคนชอบซอสอย่างเงี้ยก็ทั่วไป
ถ้าง่ายๆก็อาจจะใส่ออริกาโน่แล้วก็อาซอสมะเขือเทศนิดนึง
อืม
ลงไปให้พอมีรส อื่นๆเปรี้ยวหอมขึ้นมาเนี่ยครับรสหลักก็เค็มมัน
อืม
ครับ
บรรยากาศในการถ่ายรูปล่ะพี่ส่วนใหญ่ที่คนมาเนี่ยได้ข่าวว่าที่นี่ก็สำหรับใครที่อยากจะถ่าย wedding ก็สามารถมาได้
มาได้ครับ
โซนไหนที่พี่แนะนำที่แบบคนที่แบบ ชอบแบบเหมือนประมาณว่าถ่ายแล้วแล้วลงพวกโซเชียลเป็นพิเศษเนี่ยมีบ้าง
ตรงจะมีมุมตรงสะพานอยู่ฝั่งนู้นใกล้ๆประภาคารตรงนั้นจะมีสะพานแล้วก็จะมีป้ายเขียนว่า
อือฮึ
Chocolate Ville อยู่เนี่ยนะครับแล้วตรงนั้นก็จะเป็นมุมที่คนชอบไปถ่ายรูปกันแล้วก็จะมีโซนใกล้ๆริมทะเลสาบตรงนั้นก็จะไปยืนมุมนั้นแล้วก็มีเห็นทั้งประภาคารทั้งสะพานแล้วก็บ้านหลังตรงเอ่อ
อ่าครับ
White House อยู่ตรงนั้น ครับ
แนวคิดหลักๆที่ทำที่นี่อะครับ เริ่มต้นจากไหนอะพี่พี่พอทราบว่าแบบ
ก็ อยากจะสร้างเหมือนแบบความแตกต่างนั่นคืออยากให้มันมีความรู้สึกเหมือน บรรยากาศเหมือนอยู่ต่างประเทศ
ครับ
คือเหมือนอยู่แล้ว เอ๊ะมันที่นี่มันที่ไหนกันแน่คือสับอ่าสับสนนิดนึงเอ๊ะนี่ที่นี่ที่ไหนเมืองไทยหรือเปล่าแต่คือ
อืม
ก็คือพยายามตกแต่งให้มันมีหลายๆอย่างรวมกันได้มาจากหลายๆประเทศ
อ่ามีอะไรบ้างพี่
อ่าอย่างตรงนั้นประภาคารนี่ก็มาจากแบบแนวอเมริกันอย่างนี้นะครับถ้าบ้านบ้านวายตรงนั้นหลังสูงๆสีน้ำตาลก็จะเป็นแนวแบบฮอลแลนด์เงี้ยแบบฮอลแลนด์อันนี้ก็โรสวูดก็จะแนวเหมือนอังกฤษนิดนึงเหมือนเป็นบาร์เล็กๆฝั่งนู้นก็จะคล้าย
ครับ อ่าฮะ
post office แบบอเมริกันเงี้ยครับหรือสะพานนี่ก็สะพานดูแบบยุโรปหน่อยเงี้ยดูโกธิกหน่อยเงี้ยครับ
ครับ อ่านี่ก็เป็นโซนต่างๆนะครับ
ใช่ก็มีหลายๆโซนเดินถ่ายรูปได้ทั่วๆเงี้ยครับ
แต่ที่ขึ้นชื่อตะกี้พี่พูดมานิดนึงแล้วล่ะเรื่องราวของไวน์ที่นี่ก็จะมีทุกเกรดทุกรูปแบบ
ครับ หลากหลายชนิดใช่ครับ
อะไรยังไงบ้างเลย
ทั้งโลกใหม่โลกเก่ามีหมดทั้งแบบฝรั่งเศสชิลีอิตาเลียน
อืม
มีหมดเลยอเมริกันก็มีครับก็คือหลากหลายให้เลือกราคาตั้งแต่ถูกถึงสูงก็มีเงี้ยครับ
อ่า มันแตกต่างจาก
ก็
Root นะพี่
ครับ
Root มาก่อนใช่ป่ะครับก่อนที่จะมา Why I Love You หรือว่ามา
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
Chocolate Ville
ครับ
ทำไมถึงแบบเหมือนเหมือนเหมือนเกือบจะแทบคนละขั้วกันป่ะแต่มันมีมีความคล้ายกันตรงที่แบบ อ่าหลักๆก็คือ การเที่ยวการกินการอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับก็คือเรากลุ่มเป้าหมายจะต่างนิดนึงคืออย่างรูทนี่ก็คือเหมือนนักท่องเที่ยวมาหาความสุขมาฟังเพลงมาดื่มเหล้า
อืม
หาความสำราญแต่อย่าง Chocolate Ville หรือ
ครับ
Wine Love You ก็อ่า Wine Love You นี่อาจจะลงมาอีกนิดนึงคือไม่ถึงกับมาหาความสนุกอาจจะมานั่งสังสรรค์กับเพื่อนฝูงหรือว่ามาเจอแบบพี่น้องมาอะไรอย่างนี้เพื่อนกันแต่อันนี้คู่รักอันนี้
อา ครับ
อันนี้เหมาะกับครอบครัวด้วย
อ๋อ คือ target หลัก ๆ คือ Family แล้วก็อารมณ์แบบฟีลคู่รักกันมา
ใช่ ใช่มานั่งแบบดื่มด่ำบรรยากาศสบายๆอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็อากาศเย็นๆลมเงี้ยแล้วก็ดูนู่นนี่ถ่ายรูปคือมีมุมให้ถ่ายรูปด้วยกันหลายๆมุมเงี้ยครับครับ
ครับ ได้ข่าวว่ามีลูกค้าต่างชาติมาด้วยใช่เปล่า?
ครับส่วนใหญ่ก็อย่างคนจีน
ครับ
คนฮ่องกงคนสิงคโปร์คือแนวแนวเอเชียด้วยกันจะมาเยอะครับ
อืม รู้สึกยังไงบ้างอะพี่ที่แบบว่าเหมือนเหมือนพอเราเรา
ก็ดีนะ มันก็
สิ่งที่เราวางไว้เนี่ยมัน มัน มันตรงตามเป้าหมาย คิดไหมครับว่า ว่า Chocolate Ville เนี่ยจะมาถึงขั้นนี้ ขั้นที่เป็นสถานที่ที่แบบทุกคนต้องไป ทุกคนต้องไปอัปรูปลง ทุกคนต้องไปถ่ายภาพ
อ่ะ
อะไรพวกนี้
ตอนแรกก็คิดนิดๆแต่ก็กังวลเพราะว่าสถานที่มันไกลที่ตั้งมันอยู่ค่อนข้างไกลจากเมืองแต่พอโอเคเปิดมาสักพักหนึ่งเดือนสองเดือนแล้วการตอบรับค่อนข้างโอเคปากต่อปากผ่านโซเชียลมีเดียผ่านสื่อผ่านอะไรค่อนข้างเยอะแท็กรูปกันก็ตอบรับกันมาเรื่อยๆมีคนพูดถึงก็ทั้งมีทั้งด้านดีด้านอะไรก็คือมีแต่คือคนมาแล้วต้องมาถึงจะรู้จริงๆว่าเป็นไงอ่าฟังมาได้ยินมาแต่ไม่เคยมาอาจจะไม่รู้เงี้ยแต่ถ้ามาก็อ่าตัดสินใจกันเองเนี่ยอย่างเงี้ยครับ
ครับ อา อืม อา อืม ครับ อา ตอนนี้รู้สึกของหวานจะมาแล้วใช่เปล่าครับตะกี้
ครับใช่ใช่
อา เดี๋ยวมาดูเรื่องราวของของหวานนิดหนึ่งแล้วกันครับว่าอะไรยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ลองชิมพิซซาสามชีสไปแล้ว
ครับ
นี่ อันนี้ใช่เปล่าครับที่พี่บอกว่าจะต้องสั่ง แล้วก็พยายามปรับให้เข้ากับบรรยากาศที่นี่เนาะ
ครับ ใช่อันนี้ครับอันนี้สั่งกันเยอะ
อืม
ชอบทานกันมาก
ครับ
คือเรียกว่าช็อกโกแลตเฮเซลนัทเค้ก
อา
ภาษาไทยช็อกโกแลตอร่อยสุดๆก็คือข้างในคือเป็นเฮเซลนัทช็อกโกแลตเค้กคือเอามาผสมกันคือใช้เฮเซลนัททำเป็นเค้กเนื้อเค้กมันก็จะนุ่มๆมันๆแล้วก็กับช็อกโกแลตเนี่ยทานเนี่ยครับแล้วก็มีนี่เป็นเห็ดน้อยอันนี้คือเป็นเมอแรงคือไข่ขาวตีกับน้ำตาลเอามาทำเป็นรูปเห็ดเนี่ยครับทานกับไอติมแล้วก็กล้วย
โอ้ ครับ อะฮะ อะฮะ ครับ เออ นะครับ อาพี่
จานนี้ดีจานนี้ดีมากครับ
ลองลอง ลองชิมหน่อยดีกว่าครับพูดแล้วก็
ได้เลยครับลองลองลองเลยครับ
ดูน่ากินมากเลยนะครับ ก็ตักธรรมดาเลยใช่เปล่าครับ
ใช่ครับ
ไม่ไม่ต้องแบบต้องอะไรยังไงเนาะ
ใช่ครับตักเลย คล้ายๆบราวนี่คล้ายๆฟัดจ์เนี่ยครับอ่า
จะชิมให้ดูนะครับนี่ เฮ้ยอร่อยมาก
ครับ ไม่หวานเกินไปใช่ใช่
ไม่หวานจริงผมกำลังจะพูดว่ามันมันไม่หวาน มันไม่แบบ
ใช่
บางทีหวานไปมันเลี่ยนเนาะมันดูแบบ
แล้วก็ทานคู่กับไอติมไอไอศกรีมใช่ใช่ครับ
แล้วก็กล้วยที่สำคัญเนาะ อืมนี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นของหวานอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่มาแล้วก็ถ้าเป็นแฟนรายการชวนชมเนี่ยนะครับ มาแล้วก็ต้องลองสั่งดูแล้วกันนะครับ
ครับ
อ่ะก็ พี่จะทานนิดนึงไหม
ได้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  ครับ อ่ะหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
นี่
ทานบ่อยทานบ่อย
ทานบ่อยใช่ไหมครับ
ครับ อ่าหน่อยนิดนึงครับ อืมครับ อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วพี่อยากให้พี่ฝากอะไรถึงแฟนๆรายการชวนชมครับ
ครับ
ว่าอยากให้มาเที่ยว Chocolate Ville มาแล้วก็รวมไปถึงรูทรวมไปถึงอ่าอ่าว่า I love you หรือว่า I love you สอง ยังไงบ้างเอ่ย
ครับ ก็อยากให้มากันก็คือเราที่นี่ก็อาจจะอยู่ไกลนิดนึงหรือว่าที่อื่นคือสะดวกใกล้ที่ไหนก็ไปนะครับเพราะอาหารก็รสชาติเหมือนกันครับทุกที่ก็คือเราพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดออกมาให้มากที่สุดก็คืออยากให้ลองไปชิมกันไปดื่มด่ำบรรยากาศกันมากๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ไปได้ทุกคนนะครับก็ขอให้มาครับขอบคุณมากครับ
ครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่จูมากเลยนะครับขอบคุณอ่า
ขอบคุณครับ
Chocolate Ville ด้วย
ครับ
ครับ เดี๋ยวขอกินต่อแล้วกันเนาะพี่เนาะ
ได้เลยครับโอเค
แล้วก็สำหรับใครครับที่เดินทางมาที่ Chocolate Ville นะครับแล้วก็สนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของเครื่องดื่มที่เรียกว่าไวน์นะครับสามารถที่จะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยได้นะครับ อย่างที่พี่จูมเขาบอกครับว่าที่นี่เนี่ยมีไวน์ทุกเกรดมีไวน์ทุกประเภทนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าคุณสนใจไม่ว่าจะเป็นไวน์ยุคเก่ายุคใหม่ก็สามารถที่จะมาซื้อกันได้นะครับแล้วก็อันนี้ขอฝากไว้สำหรับใครที่ก็แล้วแต่นะครับก็ดื่มพอเป็นกระแสหรือว่าเพื่อสุขภาพก็น่าจะโอเคนะครับ นอกเหนือจากบรรยากาศนะครับที่เป็นบ้านช่องห้องหับนะครับแนวแนวแบบว่าเมืองนอกเมืองนาฝั่งโน้นนะครับก็ยังมีโซนฤดูร้อนนะครับหรือว่าโซนที่เขาเรียกว่าทะเลก็มีนะจ๊ะอันนี้เนี่ยก็จำลองเป็นชายหาดครับอ่าทรายเนี่ยก็เป็นทรายจริงๆนะครับไม่ได้เป็นทรายแบบว่าเออสังเคราะห์ใดๆนะครับก็ปกติเนี่ยแหละครับก็นะลองมาดูแล้วกันครับ ส่วนใหญ่คนจะถ่ายรูปกันนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยรู้สึกว่าเพิ่งมาตั้งในตอนหลังครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่นนท์เคยมาเนี่ยจะจะไม่ใช่ตรงนี้จะจะเป็นแนวแนวเหมือนทั่วไปเนี่ยแหละครับ ก็อย่างที่ได้สอบถามมาเขาบอกว่าพื้นที่แห่งนี้เนี่ยนะครับหลักๆแล้วเนี่ยเขาจะพยายาม adapt นะครับแล้วก็ให้มันเขาเรียกว่าเหมือนมาที่เดียว แล้วคุณสามารถที่จะเลือกถ่ายรูปได้หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นความคลาสสิกความสมัยใหม่นะครับหรือว่าเรื่องของความโรแมนติกก็ดีนะครับนี่ เป็นไงกันบ้างครับกับวันนี้นะครับบรรยากาศก็ดีนะครับอาหารก็อร่อยนะครับแล้วก็หลากหลายด้วยนะครับกับบรรยากาศชิลๆแบบนี้ครับ Chocolate Ville นั่นเองนะครับบนถนนนวมินทร์นะครับสำหรับใครที่อยากมาก็ไม่ยากนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยเรื่องราวของบรรยากาศต่างๆ เรื่องราวของการที่ชอบแบบว่าอัพรูปลง Instagram ก็ดี Facebook ก็ดีเนี่ยนะครับที่นี่ครับต้องบอกว่าไฟสวยนะครับสถานที่สวย background สวยฉะนั้นแล้วอย่ารอช้าดีกว่าครับมาเที่ยวกันเยอะๆนะจ๊ะและครั้งหน้านนท์จะพาแฟนๆรายการเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนต้องรอติดตามนะครับกับรายการชวนชมนะครับ พี เอส ไอ แปดสิบ ครับสวัสดีไทยแลนด์นั่นเองนะจ๊ะวันนี้นนท์ต้องลาไปก่อนแล้วครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับก็ต้องดูแลตัวเองดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็ถ้าหากว่าใครคิดสถานที่ฮิตฮิตออกหรือว่าที่กิจกรรมต่างๆนะครับที่สุดแนวก็สามารถที่จะส่งเข้ามาได้เลยข้างล่างนี้เลยนะจ๊ะฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ลาไปแล้วมีความสุขมากๆครับสวัสดีครับ